สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดข้าวผัดจานด่วน ผัดแบบมีผักพี่น้อง ข้าวผัดกุ้งจ้ะ มีกระเทียมหอมซอย กุ้ง มะเขือเทศ แล้วก็ถั่ว ดานี่มันหุงได้สองมื้อแล้วอยู่ในตู้เย็น ดาเคยลงคลิปคลิปหนึ่งไปแล้วเนาะ ตอนนั้นผัด เอ่อ ข้าวผัดเนาะ มันก็จะแข็งแม่นบ่ล่ะ แข็งแล้วดาก็ปรุงก่อน คือดาเคยบอกก่อนเนี่ย ตีไข่ใส่สองฟอง แล้วก็ปรุงใส่เกลือใส่อันน่ะซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว ให้มันนัวไว้เลยเรียบร้อย ใส่น้ำตาลพร้อม <laughs> แล้วเราก็มาผัดกันเลยจ้า แล้วก็จะมาผัด จะมาผัดข้าวกันอาหารจานด่วนนะคะ ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อยจ้าบ่หลายเด้อเพราะว่านะข้าวปรุงใส่น้ำซีอิ๊วไปแล้ว แบบจานด่วนพี่น้องจะเที่ยงแล้วจักหน่อยลูกสาวสิมากินข้าวนำเพิ่นมักมักแต่นี่ข้าวผัด หืมมีแต่เดี๋ยวดาใส่น้ำตาลนิดนึงอ่ามื้อนี้ดาบ่ใส่พริกไทยเพราะว่าอั่นอ่าหลานกินนำล่ะ เพิ่นบ่บ่มักกินพริกไทย ถ้าถ้าว่าอั่นถ้าบ่มีเด็กน้อยกินเราใส่พริกไทยนำมันหอมดีผมโรยลงไปจ้า เป็นอันว่าเสร็จพิธีดับไฟได้ กระทะหนักหนัก ข้าวผัดกุ้งของเราก็เสร็จแล้วจ้า พร้อมแล้วจ้าข้าวผัดพี่น้อง มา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  บาดนี้มาซีมนำกันเด้อ โอ้ยบ่อยากเว้าเด้อพี่น้องเด้อ รับประกันคุณภาพ <laughs> จากข้าวแห้งๆในตู้เย็นเนาะพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า